โอ้ย อุปสรรคอุปสรรคโอ้ยเรียบร้อยใครชนเนี่ย
โอ๊ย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 คือ object มันโหลดไม่ทัน
ติดติดกูเอารั้วมาด้วย
ไม่ใช่ละใคร
โอ๊ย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 อ๋อสุดยอด
แล้ว น่ารักจังเลยรถ
ฮะ อะไร
เจ๊ไม่รู้กูเจ๊
หมุน หมุนหมุน
สีฟ้า แต่ใบไม้มันสีเขียวอะไรอะไรดูดูดูใบไม้แค่สีเขียว แต่ชุดเป็นสีฟ้าอะไรนะมี
หมุน ดูดิ
เลยเข้าแถว
โอ้ย
เข้าแถวเลยเข้าแถว
เฮ้ย
นายก
วาง
ออกซ้ายขวา
บนไปทาง
ไอ
ขวาเดี๋ยวเกิน เกินเกิน
เราเราเราต้องไปทางขวาใช่ปะ
ให้ให้ให้แก้มยุ้ยให้สัญญาณก่อน
ไปทางขวาใช่ไหม
ทางขวาครับแก้มยุ้ยนะ
โอ้โหโหโหเบิ้ลเครื่อง
โอ้โอ้รัดเข็มขัดด้วยนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วไปนะหนึ่งแล้วพิมพ์ไปนะ
หนึ่งหนึ่งแล้วไปนะอันนี้แก้มยุ้ยประกาศ
เอายังอ่ะ
กูว่าหนึ่ง
ไปเลยเว้ย
ว้าว
โอ้รถแรงเกินวู้โอ้ย อุปสรรคอุปสรรค เอ้ย
โอ้ย
ใครเบียดวะหกเกินไปเอาเรียบร้อยชนเอาเรียบร้อยชนสอง เรียบร้อยที่หนึ่งครับ อุ้ย โอ้เรียบร้อยชน
อ่ะลงไป
อย่าชนดิอย่าชนอย่าชน
อุ้ย
อะไรนี่เอาแต่ละคน
เฮ้ยรถรถรถหึงหึงแล้วรถควันขึ้น
ขับต่อไปเลยขับต่อไปเลย
อุ้ย
อุ้ยเรียบร้อยใครชนเนี่ย เอ้ยรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำทำไงอ่ะ อ๋อขึ้นได้อยู่
เลยไปเลย
ทำใจรถคว่ำ
ก็เมื่อกี้ใครมันมากับกูเหินมาแม่งรถชนที่เสียระบบเสียระบบเลย
เดี๋ยวเราแกมน้ำ
โอ้โหหมดเลยที่หนึ่งอดเลย
โอ้ไม่แน่
ฮะ
ที่หนึ่ง
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูแล้วใครชอบจริงๆคนทำแบบ
<laughs>
ขยันจริงๆไล่วาง
เออ
object เนี่ย
เรียบร้อยโดนแสง แสงใครไม่รู้อ่ะอุ้ย
โอ้โหมันขับยากแท้เนาะ
เออ
มันมันไม่ได้ขับยากหรอกไออุปสรรคเนี่ย
เออถ้าไม่มีอุปสรรคบอกเลยว่าฉิว
เอ้าแต่
แล้ว
ฉิว
ถ้าแต่ถ้าไม่มีอุปสรรคอ่ะมันก็จะแบบเกิดไอ้นี่ไงได้เปรียบเยอะอะ
ทางนี้ไปไงอ่ะ ไม่แล้วไปไงต่อก็ถึงทางนี้แล้ว
เออว่ะ
ไปรอบนอกอย่างเดียวเลยไปรอบนอกอย่างเดียวเลย
แล้วก็ไม่บอกโธ่
เอามันติดมันติด
ขยันเอาของขึ้นมาวางอีก
ที่โหลครับ ที่โหลครับตอนเนี้ย
เฮ้ยรอบนอกอย่างเดียว ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครมุดใครมุดดินไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ คือภาษาที่หนึ่งไปแล้วมั้งน่ะเขาเห็นออร์แกนิกข้างหน้าเดนมัดอะ โอ้ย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 คือ object มันโหลดไม่ทันน่ะแล้วมัน
ไม่ใช่ละใครอยู่หน้ากูเนี่ยสองคนเนี่ย
เอ
<laughs> กูเอง
อติดติดกูเอารั้วมาด้วยแล้ว
โอ้ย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 อ๋อคือ
สองไปแล้วโอ้ยลอยไปเลย
ไปแล้ว ที่สาม
ตรงลูกโชนเฟรมไคเซอร์
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหใครบินวะน่ะ เออเออคือชน
แล้วนี่ไปทางไหนต่อเนี่ย
โอ้ยหลุดรถ
ไม่ไม่เราไปทางไหนต่ออ๋อนี่ไง
คือแบบคือแบบบางที object ก็โหลดไม่ทันอะมาถึงก็บังหน้าเลย
โอ้โห เย็ดเค
รถรถแรงเกินไป object ไม่เข้าใจสิ่งนี้
โอ้
object บอกเฮ้ยแล้วแล้วถึงแล้ว
โอ้โห
เอ้ยชนทำไมอ่ะ
โอ้ย
ไม่นับไม่นับคนนี้ไม่นับ
ใครชน
ติด object อ้า
<laughs>
เวรแล้ว
ใครชน
ใช่คนที่สามจะเป็นใครนะ เอา taser รอยิงเลยมา
คือติด object
อ๋อ อ้าวไหนบอกมันต่อหัวไม่ได้อ้าวเรียบร้อย
ไปเลย แก้มยุ้ย รีรีไวเขาหน่อย
นี่ใครเนี่ย
ตาดา
ไหน
โอ้ย